สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะชวนมาทำเมนู Spicy Tuna Rice Bowl เมนู Quick and Healthy อีกหนึ่งเมนู ทูน่าเยอะจัดเต็มเครื่องแน่นๆเลยนะคะ เมนูนี้สาย Healthy ต้องไม่พลาดเลยนะ เริ่มลงมือทำกันเลยนะ อย่างแรกก็จะมีข้าวญี่ปุ่นค่ะ หนึ่งถ้วย ทูน่าหนึ่งกระป๋องค่ะ โบใช้ทูน่าในน้ำมันมะกอกนะคะ เพราะว่าทำให้อร่อยขึ้นแล้วก็มีประโยชน์ด้วย จากนั้นเราก็จะใช้น้ำสลัดครีมตา คิว พี นะคะ น้ำสลัดครีมสูตรนี้เป็นสูตรลดไขมันและลดน้ำตาลลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็บีบใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซอสพริกประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูหมักตรา คิว พี หนึ่ง ช้อนชาค่ะ จะช่วยเพิ่มความหอมและก็ชูรสชาติให้อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ลองชิมรสชาติแล้วก็ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วเราตักใส่ชามค่ะ อะโวคาโดค่ะ จะใช้ประมาณ หนึ่งส่วนสี่ ลูกนะคะ นี่ค่ะ เนื้อสวยมากเลย เราก็สไลด์เป็นชิ้นบางๆ แล้วก็วางลงไปนะคะ เติมเนื้อทูน่าเพิ่มลงไปได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มแครอท ถั่วและญี่ปุ่น โรยต้นหอมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็สาหร่ายโรยข้าวค่ะ และสุดท้ายโรยงาขาวลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Spicy Tuna Rice Bowl นะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะ นี่ทูน่าเยอะมากเลยนะคะ ทานแบบนี้ได้เลยนะ หรือว่าจะทานกับสาหร่ายก็อร่อยนะคะ นี่เราก็วางเครื่องต่างๆลงไปนะคะ ตักข้าวตักเครื่องต่างๆลงไปค่ะ โรยงาขาวค่ะ จากนั้นเราก็ม้วนค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นค่ะ สามารถราดสลัดครีมเป็นท็อปปิ้งก็ได้นะคะ จะช่วยเพิ่มความอร่อยให้มากขึ้นค่ะ เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ อยากให้ไปลองทำกันดูนะ สำหรับวันนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ